การประชุมคณะรัฐมนตรีนัดพิเศษมีวาระสำคัญในการพิจารณากรณีที่สหรัฐอเมริกาแจ้งอย่างเป็นทางการว่าจะเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากไทยในอัตรา สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยจะมีผลบังคับใช้หลังวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ค่ะที่ประชุมเห็นชอบรับรองร่างถ้อยแถลงร่วมไทยสหรัฐอเมริกาเพื่อใช้ประกอบการเจรจาในขั้นตอนต่อไปค่ะโดยย้ำว่าเป็นข้อตกลงเบื้องต้นยังไม่มีผลผูกพันทางกฎหมายและอยู่ระหว่างจัดทำรายละเอียดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์ต่างๆค่ะรัฐบาลเตรียมมาตรการรองรับผลกระทบโดยเฉพาะกลุ่มผู้ส่งออกและผู้ประกอบการผ่านแนวทางสนับสนุนสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำทั้งระยะสั้นสำหรับเงินทุนหมุนเวียนและระยะยาวเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันค่ะพร้อมย้ำว่าการใช้สิทธิภาษี ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าบางรายการยังต้องดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายและอาจมีการจำกัดปริมาณหรือขอผ่อนผันในบางกรณีขณะเดียวกันกระทรวงพาณิชย์ได้หารือกับสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเพื่อรับฟังข้อเสนอและจัดทำมาตรการเพิ่มเติมควบคู่กับการลดต้นทุนการผลิตค่ะและเร่งเปิดตลาดใหม่เพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงของตลาดโลกส่วนกระทรวงอุตสาหกรรมจะเร่งปรับปรุงมาตรฐานสินค้านำเข้าเพื่อคืนพื้นที่ให้กับธุรกิจไทยปราบปรามอุตสาหกรรมธุรกิจศูนย์เหรียญและจะร่วมกับกระทรวงการคลังเร่งลดต้นทุนค่ะเช่นค่าไฟและค่าขนส่ง